รู้ไหมครับ ตอนนี้มี AI ที่สามารถอ่านใจสัตว์เลี้ยงของเราได้แล้วนะครับ ปัจจุบันหลากหลายมหาวิทยาลัยทั่วโลกกำลังฝึกฝน AI ให้จดจำอารมณ์ของสัตว์ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกร สัตวแพทย์ และเจ้าของสัตว์เลี้ยง สามารถตรวจจับความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานในสัตว์ ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น โดยการใช้ AI ในการวิเคราะห์สีหน้าและพฤติกรรม เทคโนโลยี AI อ่านใจสัตว์นี้มีประโยชน์อย่างมาก เพราะช่วยให้เจ้าของและผู้ดูแลสัตว์เลี้ยง เข้าใจความรู้สึกของสัตว์เลี้ยงตัวเองได้ดียิ่งขึ้น โดยวันนี้ครับ ผมมี 3 case study งานวิจัยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ว่าตอนนี้เจ้า AI อ่านใจเนี่ยเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว มาที่ตัวแรกกันเลยครับ Intelpig โดย University of West of England Bristol และ Scotland Rural College ในสหราชอาณาจักร โดยโปรแกรม AI นี้จะระบุสัญญาณของความเจ็บปวด ความเจ็บป่วย หรือความทุกข์ทางอารมณ์ของหมู ที่เป็นสัตว์ทดลอง และจะแจ้งต่อเกษตรกร เมื่อระบบตรวจพบความผิดปกติทำให้เขาสามารถแก้ไขและปรับปรุงความเป็นอยู่ของปศุสัตว์ของตนได้อย่างรวดเร็ว ต่อมาที่อีกโปรแกรมนะครับ โดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยไฮฟาหรือ University of Haifa ประเทศอิสราเอล ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าสุนัขที่ใช้ในการตามหาสุนัขหาย ปัจจุบันกำลังฝึกฝน AI ให้สามารถระบุสัญญาณของความไม่สบายใจบนใบหน้าของสุนัขได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วผลวิจัยบอกว่ามีการเคลื่อนไหวใบหน้าถึง 38%ที่คล้ายกับมนุษย์ และอีกผลงานจากมหาวิทยาลัยเซาเปาโล หรือ University de Sao Paulo นะครับ ที่ได้มีการทดลองวิเคราะห์ โดยใช้ภาพถ่ายของม้าแบบก่อนและหลังการผ่าตัดนำมาฝึกฝนระบบ AI โดยใช้วิธีการให้ AI เนี่ยจดจ่อกับดวงตา หูและปากของพวกมัน และผลสรุปก็บอกมาว่า AI สามารถเรียนรู้สัญญาณใดบ้าง ที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดของม้าได้ครับ การทดลองนี้นะครับมีอัตราความสำเร็จสูงสุดถึง 88%เทคโนโลยี AI อ่านใจสัตว์นี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาความเข้าใจ ระหว่างมนุษย์และสัตว์ และอาจจะนำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในอนาคตครับ ลองจินตนาการนะครับถึงวันที่เราสามารถพูดคุยและเข้าใจความต้องการของสัตว์เลี้ยงของเราได้ คงจะดีไม่น้อยนะครับ